สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube ศิลปินภูไท Official นะครับ แล้วก็แฟนเพจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนละคนค่ะ
อีหยังนะ
นี่แหมได้ยินข่าวแล้วบ่นี่
ใครคะ
ได้ยินข่าวแล้วบ่
เอา
คนละคนบ่นี่หรือคนเดียวกัน
ใครอ่ะ
นมคือฉีดดีแท้
เอา เอาที่คือว่าแรงแท้
พู้นน่ะ
ได้แล้วอีกสองสาวไปใส่ล่ะ
อ่าสาวๆบ่รู้ค่ะบ่รู้ว่าไปไสเนาะ
โอ้เตี๋ยโอ้ยนอพี่น้องนี่เด้อดาราได้ยิ้มยิ้มยิ้มสุยิ้มงามๆกันอ่ะ
มันมีจะบอกเขายิ้มเด้
เอาก็มากกับคนยิ้มมาเนาะสดใสแหม
เขาละบาทแท้
ยิ้มหวานแหม
ดาราช่อง คิดฮอดคิดถึงบ่ บ่ได้พ้อกันมื้อหนึ่ง
แต่คิดฮอดข่อยบ่สั่น
บ่
ข่อยก็บ่
ติเออ
เออ
ข้อยสิจำไว้ว่าเจ้าบ่คิดฮอดข้อย ข้อยสิเอาแข้วเจ้าออกอีกเล่มหนึ่ง
เดี๋ยว หันจ้งไว้เรากินข้าวจ้าจะจะกับบ่พ่ออยู่
อ๋ออ๋ออีเนี่ยมันทำมันดังกว่านี้เออ
ติ บุ้ย ห่ามันดังกว่าแต่ว่าตอนนี้แล้ว เมื่อคืนนี้ ไป ไปเห็นอั่น เว้าเนาะ ไปเบิ่งหมอลำ ไปฮอด เขาบ่รู้จักว่าข้อยเป็นฮอดหมอลำเขาว่า ข้อยเบิ่งช่องเจ้านั่นแหม เจ้าเว้าแต่นั้นแหม รู้จักแต่เราไว้เล่น TikTok เอ้า เจ้าเป็นหมอลำอืม
โตรู้จักว่าเป็นหมอลำ
เอา
เป็นหยังคือรู้ว่าจั่งซั้น อั่น ข้อยบ่เห็นเจ้าเอายามอั่นผลงานเจ้าลงอันนี้จักเที่ย
เอา
ข้อยเห็นแต่เจ้าแล้วข้อยติดตามเจ้าอยู่ปานนั้น เออ เอา ดังก็ดังเนาะแม่เนาะ เออ ให้คนรู้จักเราไปแบบใดก็ตามช่าง
ดีและล่ะเพิ่นหูจักเฮาจั่งซั้นน่ะ
ผู้นี้ก็เป็นตาเบิ่งอยู่เดะ ผู้นี้เพิ่นมีครอบมีครัวนี่แม่ผู้นี้เพิ่นน่ะ
คือจะว่าจั่งซั้นมีครอบมีครัวจั่งใดล่ะเว้าสู่ฟังกันน่ะ
เออ เพิ่นมีครอบมีครัวเดะ อั่น อันนี้แม่เดะ อย่าเข้าใจว่าพ่อเดะ
โอ้ เอา
แม่ต้องเดะนี่
โอ้เอา
อั่น แม่ต้อง
ติ
จ้า
หยิบสูทให้ผัวบ่แม่
บอจ้า
หยิบให้ไผซั้น
ให้กินจ้า
แม่มึงผู้จั่งซี้ก็มีกิ๊ก โอ๊ย กูเมื่อยเดะ ป๊าดเราบ่เราบ่มีแฟนแต่ว่าแม่ต้องมีกิ๊ก
มีกิ๊กพร้อม
แม่
แม่เคยได้ยินคำนี้ไหมสวยมักนก
หือ โอ๊ย ก็นกก็นก
อะไรได้
คือจั่งซี้
นี่ไง
ตอน
ไม่แล้วอะไรได้
แบบนี้ได้
ตอนตอนนี้
ไปบ่
อะไรมักได้
นั่นน่ะ ตอนนี้สิเว้าสู่
อ๋อ
ไปต่อบ่เป็น
ฟัง
<laughs> ไปต่อบ่เป็นลืมคิดว่าคือว่าโซนี่
ตอนนี้นั่นแม่ต้องนี่อยู่กับผัวเก่าก็อยู่
อ้าว
แล้วบัดนี้แม่ แม่ต้องมีแฟนใหม่
คือสิว่าจั่งซั้นเป็นประเด็นเด้อบัดนี้
เออ ก็เลยถามว่าแม่ต้องแคร์ แคร์นั่นคนเก่าบ่ แคร์อยู่บ่แม่
อืม
ว่า แล้วผู้ใหม่เดะแม่
อ้าว
ผู้ ผู้ใหม่เขาเฮ็ดงานอิหยังเกาะ เนี่ย ตายบ่ซุมงามงามตายเบิด
เออ
ตายแค้นแม่ต้องเบิดข้อยสิบอกให้เด้อ
ยอม ต้องยอมนะไม่ยอมไม่ได้นะแม่
ต้องยอมเดะ เฮ็ดงานซุมื้อนี้ลำบากตรากตรำนี่ก็ญ้อนเพราะว่า อั่น ความรักของเพิ่น
อ๋อเอิ้น
ป่ะป่ะป่ะเรามาไปย่าง
เอิ้นความรักกินตาติหรือจั่งใด
ไปเฮาเฮาสิไปไสเฮา
แต่ว่าเป็นรายการเอาคืนคนล่ะ
ไปย่างเล่นตั่วเนาะ เราฮอดงานเราก็ต้องเป็นแบบว่าชี วิถีชีวิตเราเดะ
แม่น
แม่น เราต้องไปทำตาม
เราเราสิไปซื้อต้นไม้บ่รึเราสิ
เออ สิไปหยังแม่เอ๊ย
เอ้า มักคำนำ
พู้นแหม
มักคำ
มาแต่ไสน้องน้องคุณบอก
อ้าวทางนู้นทางนั้น
ถ้าพู้นบ่มีหยังเดะนี่
นี่หยังเขาต้องเขาต้องไปทำนี่ถึงแล้ว
เหรอ อ้าว ติ แม่ไปไหนมาเมื่อวาน
พากันไปลายหมากใหม่ได้ปะนี่ฮะ
เออ ไปไหนมาเมื่อวานบอกสู่ฟังกันนะ
อ่ามื้อวานนี่ไปชมลำ
โอ้ไปชมลาม
เออมันมันอยู่ทางผ่านพอดีก็เลยมีโอกาสไปชมลำ
บ่ขอโทษ ไปล่ะบ่
โอ๊ย
บ่ต้องไปซ่องแล้ว โอ๊ย
บ่เขาเอาไว้จั่งใดซั้นเดะ
โอ๊ย
จะเดี๋ยวไปซ่องนะจ๊ะ
จั่งใดสิได้ไปเห็นหลวงปู่นี่น้อ
มีบอก
เออ
ตายาง
วันที่เท่าใดล่ะ
นี่เด้ก็งานมื้อนี้ว่าแม่นบ่
โอ้ไม่ดีล่ะ
ก็สิว่าโบสถ์อะติแม่นั่นเด้โบสถ์
หลวงปู่ใหญ่ อู้
มาเก๋ดีแท้
เป็นตาย่างไปซื้ออยู่ด้วยเหรอแม่
อา คุณแม่รถคือเป็นตาขี่ดีแท้
บังแดดบังฝนเนาะแม่เนาะ
โอ้เฮ็ดดีๆบังแดดบังฝนดีดีคุณแม่
โอ้สีแบบสีแบบฟุ้งฟิ้งน่ารัก
คุณแม่มื้อแลงมาฟังลำบ่
มาเด้อ มาเด้อแม่
มาเด้อครับคุณแม่ครับ
ฮะ
อ๋อ
อันใดก่อนครับ
แฟนคลับยูกิก็บ่ได้มา
อืม
อืม มาเบิ่งมาเบิ่งเต้าวีแทนแม่
อืม
พ่อใหญ่วีระพงษ์
เออ มาเบิ่งพ่อใหญ่วีเด้อแม่เด้อ
กับผู้ใดอีกผู้ใดออกบ่ละบ่ลูกชายเรามาบ่
มามามาลูกชายก็มา
พระเอกก๊อตกิตติชัยก็มาเด้แม่ แม่นนางเอกลัดดากาฬสินธุ์นางเอกน้อยน่ะก็มา
เออ
แม่นแม่ โอ้ย มาโลดเด้อมื้อแลง
มามามาว้าย มาเจิดมาเจิด
จิกกล้องแตกตลอด
เอาตัวนี้ซื้อใหม่
อัพกล้องหักแน่
จิกกล้องแตกตลอด งง
คนกับคนซื้อใหม่เด้แต่ว่าหั่นอันบ่ใหม่นำจักเทื่อ
เอ้า คือสิว่าเขาคักแท้
อยู่จั่งใดลูกเต้าก็ได้
เออ วิถีชีวิตพี่น้อง โอ๊ย บ่เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ได้เนาะ
อืม
บ่เฮ็ดก็บ่ได้มันคือจั่งบ่ได้กินข้าว
จักหน่อย เออ มื้อวานนี่อั่นบ่มีโอกาสได้เฮ็ดเพราะว่าเมื่อยก็เลยนอนเลยก็ลงแต่คลิปลำคลิปลำก็อันอันนั้นดีดีกระแสตอบรับก็ดี
กระแสตอบรับ
คนญ้องคนมักเบิ่งคนมักฟังลำ
กระแสตอบรับก็ดีเออ
แม่น
ซุมื้อนี้
เดี๋ยว
หาฟังยากตั่วผู้เฒ่าลำซุมื้อนี้
ฮะ
อ้าว
บ่แม่น
อ้าว บ่แม่นติ
มึงนะอีอา
<laughs> เอ้า
เดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยวเจอ
บ่แม่นผู้เฒ่าเลาบ่แม่นผู้เฒ่าไปว่าเลาผู้เฒ่าแต่ใด
เออ
เลาเกิดโดนซื่อซื่อ
มื้อนี้อองตองอยู่มาป๊าดข้อย่คือผู้ดีแท้ฮึ
แม น
มันจะมีสักกี่คนที่จะพูดแบบนี้กับตัวเอง บอกเพิ่นปิดเพลงกันน่ะ
เพลงอีกแล้วบ่นี่เพลงอีกแล้วบ่
บอกเพิ่นปิดเพลงกันน่ะ <laughs> มาศูนย์แท้
กันมื้อแลงนะครับ
ฟ้าวย่างผ่านฟ้าวย่างผ่าน
ก็สิเข้าคือเก่าตั่ว มื้อนั้นนั่นคลิปนั้นก็ติด
โอ้
แต่ว่าเป็นตาหน่าย
ทนายเดะ
เจ็ดตานายค่ะ
อ๋อมาฮอดหม้องแนวกินแล้ว
โอ้โฮ ร้อนมาก อะ
เป็นของมักเด้อพี่น้อง
ร้านค้าหลาย ร้านค้าหลาย เป็นงานประจำอำเภอเนาะ
แม่น
บุญบั้งไฟคือ คือบ่เห็นเพิ่นแห่เพิ่นหยังแหม
ฮะเพิ่นมื้อมื้อนี้เป็นมื้อจูดเพิ่นอาจจะแห่แล้วเรียบร้อยแล้ว
คือบ่เห็นมัน อ๋อ โอ
พี่น้องข้องกินของใช้บ่ต่างกันกับงานเจ้าพ่อพญาแล
หลาย
ครับ ของกินของใช้หลาย ร้านกะละแมก็มี
เออ ว่าสิว่าเหยียบส้นแล้วก็ปากแตกอีกซะ
ไปเห็นแนวอั่นพระเอกก่อนสิกลับไปซื้อแล้ว
แมงแม่นบ่
ฝากใคร
โอ้ ปลาไข่ก็อยาก ปลาไข่ก็อยาก แมงทอดก็อยาก
แม่งทอดขยะ
เออ มีแต่แนวอยากๆเออ
แล้วก็แตกแล้วพี่น้อง
ตั๊กแตน
เราเดินเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆ
ทางทางนั้นน่าจะบ่มีหยังเพราะทางนั้นเบิดแล้ว
ท่านเด็กกับเบิร์ดแล้ว
แอนดิว
แอนดิวชัชวาน
อ๋อไปไปไปท้องคุณไปท้องคุณไปท้องคุณแบบ ไปท้องคุณน้องแม่เนาะเบิ่ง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 อย่างแน่
เฮ้ยตายละ
ป้าบอกห่วงคือเป็นตาแซ่บแท้
บ่แมนดอกเพิ่นมีเพิ่นเพิ่นเพิ่นเพิ่งมีโอกาสได้เอาคืนผู้อื่นนอกจากตั้งแต่ผู้อื่นเฮ็ดเอาคืนเพิ่นมาแหม
แม่นบ่ ทำไมล่ะ
หรือมันไม่จริงเหรอแม่
อืมโอ้ยอยากกินหมากลำไยถือไว้ถ่านะเอาหมาก
คือ
ได้เลยมามามา
ลำไยก่อน ให้แอนดิว
ป๊าดลำไยแหม
คือ
มันมาว่าเบิดสวนติแม่ค้าอันพวกนี่ขายจั่งใด <laughs>
เอาหมากอีหลีบ่โอ้บ่แม่นเอาเขาอยากคือเฮ็ดคือแท้
เอานึกว่าหมากอีหลีเด้อนี่
แก้วหนึ่ง
บ่เอาว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้ติว่าจั่ง
บ่เงินบ่มีเดะอ่ามันต้องไปกดซะก่อน
มาศูนย์แท้บ่
เว้าอีหลีเดะไปเบิ่งหมอลำเที่ยใดข้อยบ่มีเงินเดี๋ยวนี้เงินข้อยบ่ยังเดะหมู่เจ้าเชื่อบ่นั่น
คือได้โก
เอา
เอาอีหลี
เสียมาสี่สิบบาทนี่หมู่เจ้าสิข้อยว่าจั่งใด
อีหลีพี่น้อง
นี่ติบั้นปลายชีวิตเจ้าพญาเฒ่าเพิ่นว่า
เออสมัยนั้นก็สิซื้อสู่กินอยู่นั่นล่ะมันบ่มีเงิน
น้ำลำไยหอม
ข้อยข้อยกินอยู่หมดมื้อก็ได้แนวข้อยมักบักลำไย
เอาบ่ร้อนบ่บ่ร้อนในติแม่เอ้ย
บ่เดะ
หวาน
เราต้องเติมความหวานเดะ
น้องอัน น้องอันไม่กินเหรอลูก
คิดว่าอะไรตอนนี้หมอให้ลดหวานแล้ว <laughs> มันหวานเกินจนหมอให้ลดแล้ว
รสหวานแต่ว่าบ่ได้รสมันแม่นบ่
ไป
ลดมันก็ต้องลดแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เมื่อคืนนี่คือจัดเต็มแล้ว
มันนั่นดีมันก็ตั้งใจว่าสิอดแต่มันก็ลดบ่ได้แล้วเด้
บอก
อันนี้ก็น่ากินนะ
บอกจ้ะ
มันน่าจะหมดเท่านี้ล่ะของหยังเราหยังกลับคืนบ่ซั้น
แม่น เอากลับคืน
ไป
ปะ
เอาเงินติดไว้ก่อนไปฟังลำมาถือไปเท่าใดก็บ่ยัง
โอ้เงินทอนบ่ บ่ยังก็แจกบึ้มๆเนาะ
ก็มาเป็นพ่อเอกก๊อตกติชัยศิลปินผู้ไทยเนาะน้อยหน้าแต่ไผแต่ใดติ
ไปเลาะต่อ
มันคือผู้ดีแท้หนิ
โอ้ก็ต้องสิว่าคืออยากไป
คันข้อยสิเอียออกข้อยก็ย้านอั่นกับข้าวฝีมือพ่อใหญ่วีบางเที่ยงเนี่ย
เข้ามึงก็ไม่มอง
พ่อใหญ่เฮ็ดหยังสู่กิน
ลาบหมู
ป๊าด
ลาบหมูจักมื้อ
คือได้กินแล้วเฮ็ด อั่น เมือบ้านบ่
ใช่ ลาบหมูจักมื้อล่ะบ่ยาย
จะแม่นอยู่บ่
จักหมูหรือหยังล่ะ
โอ้โอ้มื้อเช้านี่แม่นบ่
จักหมูหรือหยังบุ
คนคือเห็นเบิดแล้ว
อืมมา โชคดีตั่วได้กินลาบหมูเนาะ
ทำไมแม่
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็ดีกว่ากินแต่บักหุ่งบักหอยธรรมดาตั่วได้กินลาบหมูมันก็ดีตั่ว
แม่นบ่
อ้าวก็จั่งว่านี่ล่ะ
หรือว่า
อันนี้ อันนี้ข้อยก็มัก อันนี้ก็มัก แต่ว่าบ่
แต่ว่าบ่
บ่ทันมีเงิน
บ่ทันได้ฮอดเวลาสิได้ปรับ
มาจองคักแท้แนวเพิ่นเป็นดาราเนาะ
แม่
พี่ดิวซื้อขนมหวานไหมล่ะทาร์ตคงทาร์ตไข่อ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
อ่านเบิ่งขนมอยู่บ่
บ่บ่บ่
ทาร์ตไข่น่ากินนะแม่เอาไปซื้อทาร์ตไข่ติ
บ่
เห็นว่ามากินได้ล่ะ
พี่น้องเราซื้อไปเรื่อยๆนะครับ
ไปใส่มันเบิดแล้ว
ก็เบิดแล้วล่ะแม่น
สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องเฮาจังพ้อกันคลิปหน้างานหน้า
ติ
นะครับ เพราะว่าสถานที่หมดแล้ว
บ่แล้ว
เออหมดยางเพราะว่างานบ่ค่อยใหญ่ปานใดอืม
ค่ะ
เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้
ติ เราสิไปไสบัดนี้
ย้อนคืนครับพี่น้อง
คันบ่ได้เฮ็ดนี่อยู่บ่ได้พี่น้องจั่งซี้ เพิ่นว่า แม่นบ่แม่
อืม
คันบ่ได้เฮ็ดนี่อยู่บ่ได้แม่นบ่
ก็อยู่ได้อยู่แต่ว่ามันหั้งหนหวน
อ๋อ ติ มันเป็นเหมือนมันเป็นเนื้อส่วนหนึ่งในชี โอ๊ย บอกว่าปิดเพลงกันนะ <chuckles>
นั่นล่ะเลยว่าอย่างยางมานี่นี่จังซี่ล่ะ
อัน
มันมันสิเป็นจังซี่ล่ะ
เสียงเพลง
ใช่
ก็ไปกินข้าวมันไก่อยู่ไสก่อน
เออ คือย่างไปทางพู้นแหม
อยากกินข้าวมันไก่บ่
บาร์เซเว่นแหม เออ
ไปเฮา
อัน
อยากอยู่เด้อคุณแม่
เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว
เขาจะไปหม้องไหนล่ะตู้กดเงินบ่มีเงินเดี๋ยวนี้
ตู้โกดไอ้หน้าอนันต์ออมสินเหรอธนาคารอะไรพี่ก๊อตกสิเหรอ
นายออมสิน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องหาตู้
กสิกรสีเขียวๆ
เอ ที เอ็มให้เพิ่นก่อนนะครับพี่น้อง โอ๊ย ล่าสุด